โอ้ย คุณผู้ชมครับเปาโลกันน็อคปลดล็อกเรื่องเฮลท์ EP นี้ต้องบอกเลยครับปวดเข่าไม่ว่าจะเดินจะเหินจะวิ่งแล้วผมออกกำลังกายด้วยผมอยากจะมาถามคุณหมอจริงๆเลยครับว่าการปวดเข่ามันมีกี่ระดับและระดับไหนถึงขั้นต้องผ่าตัดไปหาคำตอบกับผมครับ คุณหมอสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บคุณหมอแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับหมอชื่อนายแพทย์กสิดิษฐ์ศรีจงใจนะครับเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการครับ
คุณหมอครับผมแล้วก็หลายๆคนมีปัญหาคือลุกเอยนั่งเอยเข่ามันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันมีเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไหมครับ
การมีเสียงแล้วก็มีอาการปวดเป็นอาการเตือน
อืม อ่า
เริ่มต้นของข้อเข่าเสื่อมนะฮะก็คือโดยปกติข้อเข่าเนี่ยในผิวข้อเข่าเนี่ยมันจะเรียบเรียบ
ครับ อ๋อครับ
แบบนี้ครับแต่พออายุมากขึ้นหรือใช้งานนานขึ้นมันก็มีการสึกการแตกหลุดร่อนของตัวผิวข้อนะครับพอเป็นมากๆข้อมันก็จะสึกอย่างนี้
ครับ ครับอืม อ๋อคือตามรูปนี้เลยใช่ไหมครับ
ตามรูปนี้เลยพอสึกมากๆมันก็จะเริ่มมีเสียงจากเดิมที่มันเรียบจนพื้นผิวมันไม่เรียบเวลาเราขยับมันก็จะมีเสียง
มันมีกี่ระดับครับการเสื่อมของข้อเข่านะครับ
การเสื่อมจริงก็มี4ระดับนะฮะ
อือฮึ
ระยะ 1-2 คือเริ่มสึกเริ่มเสื่อม 3-4 นี่ก็คือมีแบบผิวข้อหลุดร่อนออกมามากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ย
อ่า
เสื่อมทั้งขอบกระดูกส่วนบนกระดูกส่วนล่างแล้วก็ข้อสะบ้าเป็น 3 compartment เขาเรียกว่า3ส่วน
ครับ อือฮึ
พอสึกมากๆก็เป็นระยะสุดท้ายคือเสื่อมมากสุด
แล้วระยะไหนที่เราจะต้องผ่าตัดครับ
ส่วนใหญ่ก็ระยะ 3-4 เป็น
3-4 นี้จะต้องผ่าตัดแล้วอ๋อ
ก็ไม่ได้เสมอไปทุกเคสนะฮะถ้าคนไข้ไม่พร้อมหรือว่ามีปัญหาที่ผ่าตัดไม่ไหวหรือว่าเอาจริงๆคือถ้าไม่มีอาการปวดมากถ้าพออยู่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดก็ได้
ครับ อือฮึ อ๋อคือถ้าไม่ได้ปวดมากพออยู่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าแต่ถ้าปวดควรที่จะต้องผ่า
ใช่ ถ้าปวดแล้วก็มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเช่นเดินไปเที่ยวไม่ได้
อา อาเดินเหินเริ่ม
หรือไปเดินไปตลาดไม่ได้ไปเดินห้างไม่ไหวนี่ก็แนะนำผ่า
ไม่สะดวกแล้วอืม โอเค งั้นผมขอเจาะไปที่การผ่าตัดหน่อยแล้วกันเนาะครับการผ่าตัดนี่มีกี่วิธีแล้วก็มันต้องทำอย่างไรบ้างครับ
คือการรักษาข้อเข่าเทียมเนี่ย step แรกก็แก้ไขสาเหตุก่อนเช่นคนไข้ถ้าน้ำหนักเยอะไปก็ลดน้ำหนักก่อน
อืม
กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็บริหารกล้ามเนื้อ
อา
หรืออาการปวดก็ให้ยาลดอักเสบยาลดปวดนะฮะแล้ว
ครับ
step ต่อมาก็คือการฉีดยาช่วยเรื่องแบบลดอาการปวดลดการอักเสบนะไม่ว่าเป็นกลุ่มสเตียรอยด์หรือกลุ่มน้ำเลี้ยงไขข้อ
อา ครับ ครับ
และสุดท้ายคือถ้าเป็นมากแล้วมีข้อเข่าเสื่อมสึกมากขึ้นมีข้อแบบโก่งมาก
ครับ ครับ
อันนี้เราจะให้ยาให้อะไรแล้วมันยังไงก็คงไม่ไหว
ครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องการผ่าตัด
อาก็คือมีหลายวิธีที่จะมาบูรณาการใช้ร่วมกัน
ใช่การผ่าตัดก็คือเขาเรียกว่าการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะฮะการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมคืออะไรคือถ้าไอ้พวกนี้มันสึกหมดแล้วเราก็ต้องตัดกระดูกส่วนนี้ออกไปแล้วก็ใส่เป็นข้อเทียมนะฮะ
อ๋
ข้อเทียมมันก็จะมีทั้งส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ข้อสะบ้า
ครับ
ตัดออกไปปุ๊บแล้วก็ไปเป็นข้อเทียมใส่เข้าไปแล้ว
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อัน นี้เป็นโมเดลอันนี้เป็นของจริงเดี๋ยวให้ดูแล้วตรงกระดูกส่วนบนเราก็ตัดเป็นรูปนี้ก็ตรงกลางก็เป็นเบ้าพลาสติกนะครับเป็น
อ๋อ อ๋อครับ อือฮึ
insert พลาสติกนะขยับได้ใครก็สามารถงอเหยียดได้นะฮะอันนี้เป็น
อืม อ่า
เหล็กจริงๆที่ใส่ในคนไข้นะครับ
แล้วหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาเกิดขึ้นอยากจะรู้ว่าการผ่าตัดใช้ระยะเวลานานแค่ไหนต้องพักฟื้นนานเท่าใดครับคุณหมอครับ
ส่วนใหญ่การผ่าตัดเนี่ยระยะเวลาผ่าตัดก็ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะฮะผ่าเสร็จก็พักฟื้นส่วนใหญ่ประมาณสัก 1-2 วัน
ครับ
นะฮะโดยทั่วไปประมาณ 2 วันก็สามารถลุกเดินได้แล้ว
อ่า โอเคคุณหมอครับสุดท้ายแล้วอยากจะให้ฝากถึงคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าฝากการระมัดระวังการใช้ชีวิตรวมถึงใครที่สนใจอยากจะมาผ่าตัดข้อเข่าคุณหมอแนะนำหน่อยครับ
ถ้าอายุน้อยนะฮะอายุน้อยเนี่ยเราก็จะไม่อยากให้มันในอายุมากขึ้นแล้วมันเสื่อมก็ต้องระวังโดยเฉพาะถ้ามีความเสี่ยงง่ายๆกลุ่มนักกีฬาก่อนก็ต้องหลีกเลี่ยงว่าไม่ให้มีการบาดเจ็บเส้นเอ็นอะไรพวกนี้หรือถ้ามีก็ต้องรีบรักษา
ครับ ครับ
ถ้าทิ้งไว้ไม่รักษาอนาคตมันก็มักจะจบด้วยข้อเข่าเสื่อม
อ่าฮะ
นะฮะ ส่วนกลุ่มที่เป็นใช้งานในชีวิตประจำวันเป็น office worker ทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยนะฮะถ้าโดยเฉพาะผู้หญิงก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกน้ำหนักตัวถ้าน้ำหนักตัวเยอะมันก็เป็นความเสี่ยงหรือท่าทางบางท่าเช่นนั่งพับเพียบขัดสมาธิขึ้นลงบันไดบ่อยๆพวกนี้ก็จะทำให้ข้อเข่ามันรับโหลดมากขึ้นอนาคตก็อาจจะมีข้อเสื่อม
ครับ ครับ ครับโอเคครบถ้วนนะครับใครที่สนใจก็มาปรึกษาคุณหมอได้คุณหมอขอบคุณมากครับขอบคุณครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีอาการปวดเข่าเจ็บเข่าเล็กน้อยอย่าปล่อยผ่านนะครับเพราะมันอาจจะพัฒนาถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดข้อเข่าเลยก็ได้เพราะฉะนั้นครับควรที่จะมาปรึกษาคุณหมอนะครับสำหรับยกหน้าเปาโลกันน็อคปลดล็อกเรื่องเฮลท์ผมจะพาไปติดตามเรื่องอะไรห้ามพลาดนะครับแต่บอกเลยว่าไปหาคุณหมอมาแล้วโอ้โหรู้สึกว่าดีมากเลยครับไปก่อนนะครับผม
นะฮะ ครับสวัสดีครับ